หมูค่ะอยากได้หมูค่ะไม่อยากเปิดอยากเปิดกาชาเร็วๆได้ไหม
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
โอ้ยไม่อยากได้กาชาเปิดรอก็ได้เอาเปิดรอเปิดรอ
เห็นมาดามบอกว่าจะเอาหมูเอาพี่ผมไปก่อนไหมครับพี่ผม
อุ้ย
โอ้ยเอาเอาพี่
ตัวใหญ่เกิน
ไม่
เกียวดีกว่า
ไม่
ไม่
ไหมไม่ต้องเอาพี่อะเอาพี่เกียวดีกว่า
เอาพี่ผมไปก่อนไหม
อะไรดีคะ
หมูตัวนี้น่ารักด้วยตัวเนี้ย
ติดปีกด้วย
เปิดกี่ลูกดีคะ อ่ะให้คนดูเลือกเลยอ่ะกี่ลูก
เศษ diamond เจ็ดสี่สิบกล่องได้เศษยี่สิบ
ขำเฮียอะไรแบบ
ฟัก
<laughs>
พันหนึ่งเหรอ อ่ะพันหนึ่งอ่ะ
แล้วแล้วแล้วเท่าไหร่อ่ะ diamond dust นี่คืออะไร เหี้ยอย่างเกลือเลย ได้เกาะมายี่สิบตัว
อันไหนคืออันนี้เหรออันไหนคือรถอ่ะ
ลูกเดียวก็หมดแล้วนะ airdrop นะ
อันไหนคือรถอันนี้เหรอพันหนึ่งอุ้ยได้มาหนึ่งงาน ใช่ปะ
เฮ้ย
ได้รถ
เฮ้ยเอาดิ
เอ้ย
หรอ
ได้รถ
แสดงว่าดวงเรามากับ เราเรามากันหนึ่งพันลูก
อุ้ย
งั้นเราก็ไปต่อ
ไม่รู้
<laughs> ไหนหมูอะหมูมาแล้วเหรอหมูมาแล้วใช่ปะ
ดวงดีอยู่เนี่ย
มันรถจะไม่มานะคะรอบนี้เอ้ยมา มารถมัน
เฮ้ย
เฮ้ยโปรป่ะครับเนี่ย
มา
โอ้ย
เฮ้ย
โปรหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ไม่อันนี้อันนี้คือรถรถรถนี้คือรถอะไรอ่ะ
มันกำลังดี
ก็
พันลูกได้รถเลยเนาะ
ไม่คือคือมันจะเป็นกาชารถก่อนแล้วก็ไปสุ่มข้างในอีกไง
อ๋อ
คุณน้าครับขออนุญาตไปดูได้ไหม
ดูได้เลยดูได้เลยค่ะดูได้เลย
โอ้เขาลั่นรถไปสองคันแล้วพี่บ๊อบ
ต้องครับ
แต่มันไม่
น้อยอ่ะ
ได้
รถอีกคันอ่ะดูทรงละ
รถมาได้ปะอยากขายโอ้ยรถไม่มีอ่ะ คืองอมอ่ะ
ไม่เป็นไรครับเอาใหม่ครับไม่เป็นไรครับ
<laughs> เราไปแสนหนึ่งครับทุกคน ลูกอันนี้ลูกลูกได้แล้วตอนเนี้ย ไม่ได้รถอีกคันหนึ่ง
โอ้โหได้อีกได้อีกโอ้
โอ้ย ดวง
ใช่ ได้อะไรก็ได้อ่ะแค่อยากได้หมูอ่ะอย่างอื่นว่าก่อน
เดียว ถ้าสมมติเราแบบ พันลูกแล้วเราไม่ได้รถเราน่าจะง่อมนะมันแบบ
ไม่ได้อีกแล้ว
หนึ่งต่อ
เฮ้ยไออันนี้
อุ้ยได้อีกแล้ว
ได้อีกแล้ว
อันนี้ผมว่าไม่ใช่แล้วครับต้องเช็ค
สองเลย
<laughs> แต่มันกำลังดีจริงๆนะเธอ
ละ
มันไม่เป็นฮะอ๋อเปิดลูกหนึ่งอันนี้
ไม่จิ้วเหมือนกันเลย
<laughs>
เปิดลูกหนึ่งค่ะไม่ต้องสนใจเมื่อกี้ อ๋อไม่ได้ แป๊บนึงนะคะเรามา
ไม่เป็นไรครับเอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่
เปิดกี่ลูกอะโอเค
<laughs>
เปิดห้าร้อยไหมสลับสลับหน่อย อ๋อคืออะไร ลูกหนึ่งจะเปิดนานได้ไหมอะเออ โอ้ยห้าร้อยรูปได้รถด้วย ตรงดีปะไม่รู้อ่ะไม่ไม่เคยเปิดที่นี่ไง
ว่าไง
มันรถมันขายได้คันละเท่าไหร่ไม่แพงไม่ใช่หรอ มันมีในร้านค้าไม่ใช่หรอ มัน รถมันมีในร้านค้าใช่ไหมคะ
ตรงนี้
ก็แสดงว่าไม่แพงใช่ไหม
มันมันมี limited ด้วยค่ะ มันมีแบบ
อ๋อ
feel limited ด้วย
คือก็ไม่ทำไม่ได้ก็เดี๋ยวเจอกันหน่อย จี เอ็ม
โอ้โห
ก็ด่ากันหน่อยสักแมตช์
อะไรอะแวต
อุ้ย
เห็นรถแล้วด้วย
อุ้ยงอมละ
เอออยากเห็นอ่ะ
ซีเจ็ดอะเพื่อน เอ็ม เค เค เปิดได้
พี่จอร์ดทำไม
เปิดหมดเลยปะหมดเลยดีกว่า
ไม่พี่พี่
ใช่
หนึ่ง
พี่นัดให้ใครวะน้องตอน
หรอ
เออซีเจ็ดตำรวจอะ
นั้น
อะไรนะพี่จอร์ด
เขาเห็นแล้วตำรวจวะ
พี่นัดถึง
มันดีกว่าของในการใช่ไหม
หนูนี่แหละ
หรอ
ซินเทีย
เอ้ยเนี่ยจุ้งเนี่ยเสียงหนูเมื่อกี้มันไม่แต้แวดเนี่ยเมื่อกี้เสียงเป็นหนูเลยดี
ก็เสียงหนูไง
อุ้ย
ตอนนี้มันเริ่มแต้ละ
เลิศ
เอา
เอ้ยเลิศอยู่นะ
พี่พี่ขอกาชา
โอ้ย ผมว่าไม่ใช่แล้วครับผม
ได้รถมา
เฮ้ย
เปิดได้ได้รถทุกรอบอย่าง
เฮ้ย
ได้รถมาแปดคันได้รถมาแปดคันมันเปิดไงอ่ะ
เงี้ยผมว่าไม่ใช่ละ คือเดี๋ยวในกาชารถมันจะมีบัตรทองอยู่ครับถ้าเปิดดวงดีก็ได้บัตรทองก็เอาไปแลกรถพิเศษ
อ่า อ๋อในสุ่มนะ
limited ได้ครับ
มันคันเดียวสิบห้าคันใช่ไหม
อ๋อแปด
แชมป์ในสิบห้าคันในประเทศครับ
พัน
ไม่บัตรบัตรทองคือ
กู
ก็ได้ก็เดี๋ยวเติมอีกแอดมินบอกให้รวยแค่นั้นแหละ
บัตรบัตร
<laughs>
แท็ก
มีแพ็คแพ็คแพ็ค
คันละสองสองล้านอ่ะสองล้านห้า
คือมันจะมีแท็ก ซี แปด แล้วก็บัตรทองเหรอ
ใช่บัตรทองคือรถ limited ที่มันเหมือนแบบปกติ
แล้วแล้วถ้าเกิดกูเปิด
ว้าย
แล้วจะ
อุ้ยได้รถ limited นะ อุ้ยคืออะไรอ่ะได้รถ limited อ่ะ
ก็คือ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยเหมือนเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเหมือนฟ้า
ไม่ดวงดีจังอ่
รีบรีบผมว่า
มาส่งอ่ะ
ะ
ไม่มันมัน
ผมว่ารีบไปรีบไปแลกก่อนก็ได้นะครับมันจะได้ไม่โดน
ไม่มันมันใช้ใบเดียวเหรอไอ้เทล
เออใช้ไปเดียว
เอาดี
ไปแลกก็ดีนะครับเดี๋ยวโดนแย่งไปสิบห้าคัน
ไม่ จริงเหรอมันแลกตรงไหนอ่ะ
ผมก็ไม่รู้ว่าติดต่อนายกมั้งครับ
บ้านนายกเลยก็ได้ครับ
พาไปหน่อยได้ไหม เฮ้ยเราไปแลกดีกว่า มีรถไหมอ่ะพาไปหน่อยได้ไหม
อะไรครับ อะไรครับ
แต่มันกำลังดีเดี๋ยวลูกเราต้องได้ขับด้วยค่ะ เพราะอย่างนั้นยังไงลูกเราก็ต้องได้ขับ คืออย่างน้อยเราลูกคนหนูก็อย่างเงี้ยค่ะ โต๊ะแม่พังโต๊ะอย่างดีโต๊ะไม้อย่างดี แต่มันไม่เป็นไร เอ้าอย่างน้อยเราก็ต้องมีรถปะแต่ถามว่าได้เล่นแก๊งไหมไม่เราอยากได้อะไรอยากได้หมู แค่นั้นเอง แต่ก็ดวงคุ้มอยู่นะได้รถสิบห้าคันในประเทศอ่ะ จริงอย่าตกใจเลยค่ะก็เป็นนี้แหละค่ะ แล้วก็ลูกคนหนูอ่ะ ลูกเขยเขาเติมหรือเปล่าแล้วเขาไม่เติมก็ให้ได้มันไม่ใช่ปัญหาหรอกรถคันนึงอะ ไม่ได้ลงค่ะไม่ได้พาน้องมาลงถ้าถ้าพาน้องมาลงก็จะเติมเยอะกว่านี้แต่น้องไม่ได้มากันไง น้องไม่ค่อยว่าใช่ เอ้ามันลงไม่ได้อ่ะมันลงไม่ได้อ่ะเทล
วัดลืมเลย
ขอบคุณนะ
นายนายนายก อุ้ยใครโชว์แท็กอะไรเนี่ย
ที่เธอ
นายกครับเขามาแลกบัตรทองครับ
มันมันแลกได้ไหมอ่ะบัตรทองอ่ะ
นโมนโมเขามาแลกบัตรทองครับ
พี่หนูต้องแลกก่อนปะ
รอแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง
แลกบัตรทองแลกกับผมครับ
มีมีคนรอก่อน
ได้ คือมันมันมันต้อง
สามารถระบุได้สามารถระระบุทะเบียนได้นะครับ ว่าอยากได้ทะเบียนอะไร
ว้ายเหรอคะนิลาแปดแปดแปดค่ะ
นิลาแปดแปดแปด
ใช่ค่ะ
นายกครับคือบัตรทองใบเดียวคือแลกได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ครับ
ไม่ได้เปิดต่อ
กิฟมาเลยครับกิฟกิฟได้ไหมกิฟไม่ได้เนาะแป๊บนึง
กระเป๋าอะไรคะไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เก้าสิบสี่ครับเก้าสิบสี่
กินไม่ได้ค่ะ เว้ยอยากมีเว้ยอยากได้คืออยากอยากได้คันได้ไหมคะให้แฟนอะ แต่ยังไม่มีนะคะ ให้ลูกก่อนดีกว่า มันเป็นรถอะไรคะ ยังไม่รู้ใช่ไหม
แท็กแท้ครับ
เนี่ยข้างหลังเราไป
ฮะ แล้วมันจะมันต่างกับแท็ก
ต่างต่างครับต่างต่างมันเป็นแท็กแท็กโมเดลใหม่
ไม่แล้วแล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันมีสิบห้าคันขอแบบ limited ได้ปะ
ได้ได้ครับได้
<laughs> ได้ครับเดี๋ยวฮะ อ๋อ
โทษโทษนะครับมีมีเนื้อย่างไหมครับมีเนื้อย่าง
แป๊บนึงนะเดี๋ยวดูให้ ว้ายได้อีกแล้วคืออะไรอ่ะ
ว้า
ว้ายได้อีกแล้วแลกให้ลูกหน่อยค่ะ
โป
แลกให้ลูกหน่อยค่ะ
โป
พี่หนูแลกให้ลูกหนูหน่อย
สองคันเลยใช่ไหมครับ เอาทะเบียนอะไรบ้าง
ใช่ เอาถ้าเขียนว่านานิโนได้ไหมมันเยอะไปไหม คืออันนี้กิฟให้ลูกได้ไหมคะ
ได้ได้ได้แปดตัวครับได้ได้แปดตัวรวมกับภาษาอังกฤษแล้วทะเบียน
อันนี้กิฟให้ลูกได้ไหม
สามารถเอาให้ลูกได้ครับ
เอ่อนานิโนเขียนว่านานิโนแปดแปดแปดได้ก็ได้ค่ะแล้วก็อันแรกก็นี่
แป๊บหนึ่งนะ
ได้ค่ะ อุ้ยแป๊บนึงนะคะ
น้องอยู่ห้องสอบสวน
แลกแลกรถครับแลกรถ
หนึ่งนะ
เฮ้ย
น่าจะรถกับคันนึง
ทำทำไมเขาดูแลกรถเยอะจัง
ดอกก่อนครับ
นายกแลกรถครับ
เดี๋ยวรอคิวอะรอคิวอะ
ที่แปดได้ปะไม่เอาละได้แค่นี้ก็พอละ
ใช่ เอ้าปกติไม่สอบเหรอถ้าสอบสอบสอบดิ ถ้าสอบ
พอพอจะมีไอติมไหมครับ ไม่ไหวจริงครับไม่ไหวจริง
อ๋ออ๋ออ๋อแป๊บนึงนะ
ไอดีแปดครับขอสักเนื้อก็ดีครับ
เออลืมเลย เว้ยทำไมมันไม่ได้สี่แปดเลยอะ ขายเอามีหรอ ใช่ เปิดก่อนมันได้เปรียบไง ก็ได้ให้ลูกด้วย คือบทสี่แปดก็ได้สี่แปดคือนายกส่ง stream อยู่ปะ บางบอลว้ายที่รัก
บิน
<laughs> เติมไปแสนหนึ่งค่ะว้ายได้คันหนึ่งทำไงดีอะ
อ่ะ
ทำไงดีอะอันนี้ แลกไปก่อนได้ปะไม่รู้ชื่อใครอะ
ผมว่าไม่ใช่แล้วเนี่ย
ไม่ หนูแลกสามคันเลยได้ไหมมันยังได้ใช่ไหม
ได้ได้ครับ
โอเคอ่ะอีกคันหนึ่งอะไรดีวะ <laughs> เขียนว่าจอยบอยก็ได้ค่ะอีกคันหนึ่งแต่ไม่มีแก้วเนอะ เดี๋ยวให้ลูกเขยก็ได้เอ้ยลูกชักนมเหรอ เขียนว่าเขียนว่าชักนมแปดแปดแปดก็ได้เดี๋ยวให้ลูกเขยดีกว่า
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมีครับ
สะกดให้หน่อยครับ
เขียนไงอะชักนมอะ ซีเดี๋ยวมัน <laughs> สะกดไงวะ สะกดยังไงอะ มันสะกดยังไงอะภาษาอังกฤษอะ สะกดยังไงอะ เดี๋ยวแป๊บนึงได้ปะ C H O K ปะ N O M ไหม ใช่ไหม มันมันสะกดยังไงอะชักนมอะ
อ่า C H
C H O M ปะ
U อ่ะ
C อ่ะ
C H U C K ครับ
หรอแป๊บนึงนะวันนั้นเขาส่งแป๊บนึง
C H U C K N O M ครับ
ใช่ C H U C K N O M
ชักครับชัก
แปดแปดแปดก็ได้ค่ะได้เหมือนกันอันนี้รถนี่หนูสามารถเทรดได้ใช่ไหม
เขาชอบสี่ ป้าป้าผมชอบสี่เจ็ดแปดครับ
เอาสี่เจ็ดแปดก็ได้อ่ะ
ทะเบียนมันเกินครับได้แค่ชักนมเฉย
เอางั้นเอาแค่นั้นก็ได้ค่ะ
ๆครับโอเคเดี๋ยวผมเอาใบออกอีกสองใบนะ
อันนี้ ครับผมอันนั้นนี่เรียกว่า N A N I N O แค่นั้นแหละ แปดแปดแปดก็ได้ถ้าเกินไหมถ้าเกินก็ไม่ต้องใส่เลข
ของยูมิ ของยูมิเอาเป็นทะเบียนอะไรครับ
เอายูเมะครับยูเมะ
อ่ะรถมาแล้วนี่
เอายูเมะ
อันนี้รถรถเข้าแล้วใช่ไหมคะ
โทษโทษนะครับเนื้อเนื้อเนื้อย่างได้ไหมครับเนื้อย่าง
อ๋อเนื้อย่างมีอยู่
จะตายแล้ว
เออกินต่อหน้าไปเลยคืออะไร
อ่ะ
ขอบคุณครับได้เลย
อ๋อตกใจหมด
ไม่เป็นไรไม่คิดว่าจะ
เอาทะเบียนอะไรเอ่ย
ทะเบียนยูเมะครับ
ได้เหมือนกัน
ยูเมะยูยูเมะเฉยๆเหรอ
อ่ะ
อ่ามีเลขตามหลังไหมยูมิอะไรเลขอยากได้เป็นเลขอะไรไหมเลขอีกสี่ตัว
อืม
คือว่าโลกได้สามคันครับ
ใช่ครับ
ไปเลยไปเลยไหมครับ
มันมันมันรถมันได้แล้วยังอ่ะไม่รู้อ่ะ
เอาเนี่ย
เออ น่าอ่ะกีบกีบใบทองไปให้เขายังครับ
ให้ไปแล้วรถมันเข้าตัวแล้วใช่ไหม
ให้ไปแล้วเขาน่าจะอันนี้แล้วมั้งครับ ได้กุญแจหรือเปล่าครับ
มันไม่
เอาเป็นเลขเก้านะครับ
กุญแจมันเยอะอะดิหนึ่งสอง
เก้าเก้าเก้าเหรอ
ใช่ใช่
สวยละ
มันฮะ
ต้องเบิกดูก็ได้ครับตรงเนี้ยครับ
ทั้งหมดมันมีแปดคันนี่ทำไมมันได้มีแค่เจ็ดวะในตัว
ลองเบิกดูก็ได้ มันมันก็ มันมันก็มีอันนี้ไหมครับอ่าทะเบียนตามตามตามที่เราตั้งเลยนี่
ไม่ทั้งหมดมันได้ต้องได้แปดป่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ๋อใช่
ชักนมอะไรเงี้ยครับ
ชักอ๋อนี่ไงนี่เราแปดแปดแปด
มีไหมครับ
มีมีมี วิเลิศเกินอ่ะคุณน้า
ไม่มีต้องแจ้งนายก อุ้ย
วิเลิศเกินไม่ชักนมได้แล้วไง
อุ้ย
ใช่ไหม
สวยสวยไหมครับสวยไหม
นี่ไงชักนมใช่ไหม ฮะสวย วิสวยอ่ะ
สวยสวยไหมครับสวยไหมครับ
สวย
คุณอาสวยไหมครับ
อ่าอย่าเล่นกับระบบนะครับพวกมีเมียแล้วอยากหยุดก่อน
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
ไปไปไป เฮลไปลองรถกันเอาแล้วคันนู้นไม่เก็บเหรอ
ครับครับ อ่าจอดไว้ก็ได้ครับ
มันต้องแต่งนี่ใช่ปะแต่งตรงนี้มีค่าเสียปะเสียปะ
อุ้ยทะเบียน
แล้ว
เดิมๆก็น่าจะ ดีเอ้ย เลยมั้งครับ แต่แต่งก็ดีกว่า
อ๋อ โอเค ไม่เป็นโอ้ยไม่เป็นไรเพราะไม่ได้เล่นที่นี่อยู่แล้วค่ะคือตั้งใจตอนแรกอะตั้งใจว่าจะแบบเอาเติมไปขับรถขับกับลูกไง
ฮะกู
ก็แบบ ใช่ไม่ค่อยไม่ค่อยเปิดเสียงเกมค่ะเพราะว่ารำคาญไม่ค่อยชอบเปิดเสียงรถ มันเปิดตรงไหนอ่ะทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เทลมันเปิดเสียงรถตรงไหนอ่ะ
อ่าเสียงรถเหรอครับ
audio ปะ audio ปะนี่หรอ นี่ปะ
อ่า audio ครับ audio แล้วก็เอ่อ S F X volume volume นะครับ
ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นหรอกค่ะคือถ้าเข้ามาก็เข้ามาหาลูกเท่านั้น แต่ว่าอยากส่วนตัวอยากเล่น ขับรถที่เคี้ยมาก หรอโอเคเดี๋ยวแต่งรถมันต้องแต่งรถเดี๋ยว เดี๋ยวแต่งให้ลูกของ ของลูกเขยเขาคงไปแต่งเองหรอมั้ง เราแต่งให้ก็ได้
อันนี้ให้บอสเหรอ
ใช่ให้คันไงที่เขียนว่าชักนมอ่ะ
ขอบคุณแทนป้าผมด้วยครับ
ดีไหม มันแต่งตรงไหนเนี่ยแป๊บนึงนะ
แต่งตรงนี้ครับ
กล่องเงินเขียวคืออันไหนมันนี่อันนี้ไง
เอ่อนี่ครับนี่นี่นี่ มากันแล้ว
อ๋อไม่เป็นไรมันไม่ได้คือไม่ได้เล่นที่นี่อะค่ะ
ยูเมะคันที่สี่
ว่าทำไมเราได้เยอะจังเลยอะ เราถือว่าเราได้เยอะเนาะ เออ
อ่ะ
เราได้เยอะปะเราได้คนเดียวสามคันอะ
เหมือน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 โปรเลยครับโปรเสกกาชามาลงเลยครับมัน
อ๋อ
ดวงดีเกินครับ
เหมือนแอดมินอยากให้เติมเพิ่มยังไงไม่รู้
อ๋อเขาเขาเหมือนเขาหยอดเหรอครับเหมือนหยอดจีบ
เออ ใช่ใช่ เราได้เยอะมากเลยเนาะถือว่าเราดวงดีอะ ก็ถือว่าคุ้มมากเลยนะเนี่ย
คุ้มครับคุ้มครับ
แสนเดียวใช่ มันมันไปตรงไหนอ่ะเดี๋ยวเอามาแล้วใช่ไหมอ๋อ
ที่มาเลยครับ
เราชนคนตรงนี้ปะเลื่อนๆนะ เขาจะด่าแม่เราปะถ้าเราชน ก็ไม่รู้อะชนหน่อยลองชนดู ใช่ปะคุ้มน่าจะคุ้มที่สุดละ ใครอะชนใครอะเมื่อกี้
เมื่อกี้เมื่อกี้ชนคนหรือเปล่าครับ
อุ้ยไม่รู้ค่ะภาพไม่ค่อยตรงเมื่อกี้
ผมเห็นเลือดนะครับ
อ๋อเหรอภาพมันไม่ตรงอ่ะขอขอฝากขอโทษเขาด้วยนะถ้าเขาเห็นอ่ะ
ชนเหมือนจะชนคนโอ้โห
จริงคือภาพไม่ตรงอ่ะขอ
ใครก็ไม่รู้นะเมื่อกี้
โอ๊ย สวัสดีครับ ซ่อมทั้งหมด เกินคุ้มใช่ได้รถสามคันอ่ะ
เหลือสิบเอ็ดคัน คันนี้น่าจะแรงที่สุดในประเทศแล้วครับ
จริงเหรอแรงปะ
เออเขาบอกสิบห้าน่าน่าจะแรงสุดในตอนนี้นะครับ
โอเค เออไม่แสนเดียวเองไม่แสนเดียวครับ
มันคือรถอะไรเหรอครับพี่
แต่ถ้ารถประมูลมาอาจจะ รถประมูลอาจจะดีกว่า
คือไม่ค่อยอยากมันต้องมันต้องแต่งอะไรบ้างอ่ะคือเราต้องแต่งเบรกแต่งอะไรปะหรือว่าแต่งรถไหม
อ่า แต่งครับแต่งทุกอย่างยกเว้นเบรกครับ
ลูกคุณหนูขับสีอะไรเดียว
ลูกคุณหนู
สีอะไรอ่ะ
ลูกคุณหนูสี
ชอบสีน้ำเงินอ่ะ
สีทองครับเหมือนบี้เดอะสกาครับรวยดี
ตลก
แต่จริงๆว่าบี้เดอะสกาใช้สีทองนะครับ
ไม่เอาค่ะอันนั้นขำเกิน
ขำ
มาดู
นี่มองว่าพี่บี้เดอะสกาตลกหรือเปล่าครับเนี่ย
<laughs> ขอบคุณครับ ไม่ใช่อย่าพูดอย่างนั้นอย่าให้มัน
อ๋อแล้วแต่
ไม่ต้องแต่งอะไรนะไม่ไม่แต่งอะไรนะ
แต่งครับแต่งแต่งเครื่องครับแต่งเครื่อง
ไม่แต่งเบรกใช่ไหม
ไม่แต่งเบรกอย่างเดียวครับเกาะ
เออโอเค
ใส่เต็มครับ
โหลดอะไรโหลดหมดเลยใช่ปะ
ใช่ครับเอาให้สุดแล้ว
หมูได้แล้วครับ ครบแล้วปะไม่ต้องแต่งเยอะหรอก แค่นี้พอ
เว้ย สวยครับแต่อย่าลืมเก็บรถด้วยครับไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่ safe
โอ้
อุ้ยแรงแรงอุ้ยแรงแรงอุ้ย
คือไม่คือ ใช่ไม่รู้ว่าปกติไม่ค่อยขับรถไม่ค่อยเก่งอ่ะคือยังมีรถเฉย อุ้ยแรงนะเนี่ย
ชนไม่เอาทรงเลยมีคนโพสต์ครับ
อุ้ยแรงอ่ะ แรงอ่ะ
ไม่เป็นไรครับช่างมันครับช่างมันช่างมัน
เราไปชนคนไม่ชนคนโพสต์อีกปะ
คนในแก๊งครับคนในแก๊งครับช่างมันช่างมัน
ง่ายๆคือเม็ด ชนเลยปะ
เป็นวิถีวิถี วิถีคนจีนครับ
อุ้ยอุ้ยขออุ้ยขอโทษ
โอ้ย โอ้ย
ขอโทษค่ะรถ
อันนี้ไม่เป็นเลยอันนี้ไม่เป็นอันนี้ไม่เป็นเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ขอขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะรถมันพุ่งรถมันพุ่งรถมันพุ่งค่ะขอโทษ
โอ้ยนี่น่าจะไม่เป็นเลยครับตัวกระพริบเลย
เมื่อกี้ผมผม
รถรถมันพุ่งค่ะขอโทษค่ะ
เอ้ยฟ้าภาพตัดเหรอ
ครับภาพตัดครับยืนเฉยๆภาพผมลอยไปนู่น
โอ้โหพระคือไม่ใช่อะไรนะคะแป๊บนึงขอโทษ
บ๊อบเป็นไงบ้างเพื่อนบ๊อบ
โอ้ยได้ได้อะไรบ้างคะครับ
อืม
บ๊อบเป็นไงบ้างเพื่อนบ๊อบ
มันมีเพจหนึ่งอ่ะ ต้อง แค่อยากเรียกเธอที่รัก แต่เธอ
พี่สาวเติมกี่ลูกอะครับ
เติมไปแสนหนึ่งครับ
โอ้โห
เอ้ยเขามีหมูเขาก็น่าจะนี่นะ คือเราเบิกรถ
รถเหลือกี่คันแล้วตอนนี้รถรถมีใครได้บ้าง
บอบบี้ไปเอาไปแต่งให้ชักนมเป้า
ไม่รถเหลือที่เป็นคันแล้ว
มีใครได้ไปบ้าง
นี่ไง
แต่ง
สาม
นี่ไง
แต่งให้บอส
คันคนเดียวเนี่ย
ไอรอนแมนไอรอนแมนไอรอน
หล่อนปะ
โอ้
แต่งให้ไหม
แมน
ยเย้ได้ไอรอนแมน เมื่อกี้กัปตันอเมริกาอันนี้ไอรอนแมน
เอาบอสไปแต่งให้บอสตัวเองสิเนี่ย เร็ว
เราให้เขาแต่งเองดีกว่าเขาเขาชอบผมไม่รู้เขาชอบยังไงอ่ะ
นี่ไงบอยชอบไอรอนแมน
โอ้ยเอออันนี้จริงนะครับเนี่ยบอสชอบไอรอน
บอย บอยชอบไอรอนแมน
เฮ้ยไม่ไม่เราเบิกมาถ่ายรูปไหม
แมนนะครับเนี่ย อุ้ยได้ครับสามคันอ่ะไม่ขำนะครับ
ขำๆ เอ้าทำไมมันชักโนอ่ะชักโนอ่ะคืออะไรชักโนคืออะไร
คุณน้าได้รถกี่คันครับ
ได้ได้รถแปดครับแต่ว่าได้รถไอ้ ได้ตัวทองสามว้าอีเหี้ย เอออีสัตว์
ทำไมเอ้า เฮ้ยเฮ้ยมีคนมีคนสลบเพื่อนมีใครมีใครมีใครได้ที่ชุบจากกระชาปะ
โอ้โห
บ๊อบบ๊อบชุบหน่อยบ๊อบ นี่นี่นี่
มีที่ชุบไหมมีที่ชุบไหม
เฮ้ยเหี้ย
มีที่ชุบไหม
คืออะไรกรรมปฏิกรรมอ่ะเนาะ
มามามีผมมีผมมีปล่อยเลยพี่
สี่แปดสี่
อยากเรียกเธอที่รัก
รถมันรถใหม่มันแรงขนาดนั้นเลยเหรอครับ
แต่เธอไม่ต้องมารัก
เอาละเขาชุบแล้วมา
เดี๋ยวมา
ตายเลยอ่ะคืออะไรอ่ะ ไอ้ป้ามันชักนมมันมันแปดตัวปะปกติไม่ได้แค่แปดตัวปะ ฮะทำไมเป็นสีเนี้ย เฮ้ยซ่อมไม่ติดปะเนี่ย เทลเทล เป็นไหนวะ แต่งแต่งถูกคันปะเนี่ย เบิกทับเลยเราเบิกทับเลยเราเบิกทับเลย เชิด แต่งผิดคันปะเนี่ย นี่ไง